แรปสีรอบคันพร้อมใส่ชุดแต่งหล่อๆในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงนะคะ พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ ในรุ่นรถ Ford Everest นะคะ วันนี้พามานะคะ เป็นรุ่น Titanium Plus ขับ 4 รุ่นนี้เป็นเทอร์โบคู่ค่ะที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ ราคาจะจำหน่ายค่ะ 1,917,000 บาท เครื่องยนต์นะคะเป็นดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร เก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ ตัวรถเดิมๆนะคะ พี่ๆเชื่อไหมว่าคันนี้เดิมๆน้องเป็นสีดำนะคะ แต่วันนี้อย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยค่ะทำการเปลี่ยนนะคะเฉดสีรถด้วยการแรปรอบคันแบบนี้งานดีงานเนี้ยบเหมือนเดิมเลย เฉดสีวันนี้ที่ลูกค้าเลือกค่ะ เป็นสีเทาแลมโบนั่นเอง ในส่วนของชุดแต่งหล่อๆค่ะสวยๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นชุดแต่งของ Victor นั่นเอง ประกอบไปด้วยชิ้นงานค่ะ จะมีตัวกระจังหน้านะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับตัดด้วยสีสติกเกอร์นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเหลืองสีเขียวและสีแดง ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ ท่านใดไม่ชอบสามารถแจ้งได้นะคะ งานน้องก็จะเป็นสีดำเงาทั้งชิ้น หรือต้องการเปลี่ยนสีสติกเกอร์ก็สามารถแจ้งได้เช่นกัน รวมถึงวันนี้ค่ะ เพิ่มเติมเป็นโลโก้มามัสแตงค่ะ โดยเลือกสีโลโก้ก็คือจะเป็นสีโครเมียมนั่นเอง มีกระจังตัวนี้จะมีไฟ LED 3 จุดมาให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ LED ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ รุ่นนี้มีกล้อง 360 องศามาให้จากโรงงานนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็น LED เป็น Matrix LED มาพร้อมระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ รวมถึงมีระบบ auto high beam มาให้เลยค่ะจากโรงงาน อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor ค่ะ จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านั่นเอง ในส่วนของสเกิร์ตค่ะ ตรงชายด้านล่างนะคะ ก็เลือกทำเป็นสีดำเงานะคะ จะได้รับกันกับตัวกระจังหน้านั่นเอง ไฟตัดหมอกค่ะเป็น LED มาให้นะคะ จากโรงงานเลยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง ด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวนี้จะมีคิ้วล้อมาให้นะคะ อันนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor วันนี้เลือกทำเป็นสีดำเงาแบบนี้งานดีงานเนี้ยบเหมือนเดิมไม่เจาะตัวรถเลย และคันนี้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กค่ะล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ ขนาดรอบวงคือ 20 นิ้ว แม็กที่เลือกจะเป็นสีดำเงา จับคู่กับยางโตโยค่ะ RT ในส่วนของยางพี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็น AT นะคะ MT หรือ RT นั่นเอง แก้มข้างค่ะทำการ wrap นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้คีบระบายความร้อนมีมาให้เลยจากโรงงาน กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็ทำการ wrap เป็นสีดำเงาเช่นกัน มาพร้อมไฟเลี้ยวกล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถ และมีระบบ Blind Spot มาให้ด้วย ด้านบนค่ะ เริ่มจากหลังคาเลย ตัวนี้นะคะน้องจะมีmoonroof ให้นะคะ พร้อมกับคันนี้ทำการ wrap หลังคาด้วยนะคะ เป็นสีดำเงา รวมถึงราวหลังคานะคะ ตัวนี้ก็ wrap เช่นกัน ยังไม่พอค่ะ ขอบกระจกนะคะ ที่เป็นสีโครเมียมมาจากโรงงานวันนี้เนรมิตนะคะ เป็นสี ดำเงาแบบนี้เลย มือเปิดค่ะที่มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นะคะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ที่มือเปิด อันนี้ก็ทำการ wrap เป็นสีดำเงาเช่นกัน ยังไม่พอค่ะ คันนี้คุมโทนเนาะเทาตัดดำเงานั่นเองอะคริลิกด้านข้างตัวรถคำว่าไทเทเนียมค่ะ ตัวนี้ก็ทำการ wrap นะคะเป็นสีดำเงา บันไดข้างค่ะ สีดำนะคะ ชายกันชนจริงๆ ตัดด้วยสีเงินเนาะอันนี้ก็ทำการ wrap ชายบันไดเช่นกันค่ะ อีกหนึ่งเอกลักษณ์นะคะที่มีเฉพาะ Ford Everest เลยค่ะ นั่นก็คือช่วงล่างน้องเป็นวัดลิงนั่นเอง จุดเด่นของเขาก็คือจะช่วยในส่วนของการกันโคลงแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีนั่นเอง ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะแถวที่ 3 เป็นปรับและพับไฟฟ้า ไฟท้ายสวยๆ LED Signature พร้อมกับอะคริลิกคำว่า Everest สีโครเมียม อันนี้มีมาให้จากโรงงานเลย แล้วก็คันนี้มีกล้องนะคะ แบบนี้ ในส่วนของด้านท้ายอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor ค่ะ นั่นก็คือสเกิร์ตท้ายที่มาพร้อมท่อคู่ทั้งซ้ายและขวา ท่อคู่รูปแบบวันนี้ลูกค้าเลือกเป็น Infinity พร้อมกับทำสีท่อเป็นสีดำเงาด้วย มีไฟตัดหมอกหลังให้ค่ะ มีระบบช่วยเตือนกันเตือนเมื่อถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรกนะคะ ระบบด้านหน้าก็จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา กับราคาตัวรถ 1,917,000 บาท พี่ๆสามารถเลือกรูปแบบการตกแต่งได้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในวันนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะจะโทรหรือ add ไลน์ก็ได้ แล้วก็เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วอย่าลืมฝากพี่ๆเอ็นดูเก่งกี้ช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย